สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะพาเผากระทะนะคะ พอดีว่าวันนี้ได้กระทะมาใหม่นะคะ เป็นกระทะเหล็กนะนะคะ กระทะตรงนี้ทำจากวัสดุที่เป็นเหล็กนะคะ กระทะเหล็กเนี่ยก่อนที่เราจะใช้งานนะคะ ให้เผาก่อนนะ ให้เผาก่อนที่จะนำไปใช้ทำอาหารนะคะ เพื่อที่จะได้เอ่อขจัดสารเคลือบนะคะ แล้วก็พวกตะกั่วอะไรต่างๆออกจากหน้ากระทะซะก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปใช้ทำอาหารนะคะ การเผาคือยังไง การเผาก็คือเอาตั้งไฟอะค่ะ เราสามารถเผาถ่านได้นะคะ ถ้าเรามีเวลาพอนะ แต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วตามครัวเรือนของเราก็คือเปิดแก๊สค่ะ เปิดแก๊สแล้วก็เผาเหล็กนะคะ ให้เหล็กโดนความร้อนนะคะ กระทะได้มาใหม่อย่าเพิ่งใช้น้ำเช็ดนะคะ ให้เราเผาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ เปิดแก๊สได้เลยนะคะเปิดแก๊สเผาได้เลยนะคะ เราสังเกตว่าถ้ากระทะโดนความร้อนเนี่ย เหล็กเขาจะสีเข้มขึ้นนะคะ เผาไปเรื่อยๆเลยค่ะ เปิดไฟเผาเลยนะคะ ให้เขาโดนความร้อน ให้เหล็กมีความพร้อมในการใช้งานนะคะ เราค่อยนำมาใช้ทำอาหารนะคะ สังเกตดูว่าเขาจะค่อยๆเปลี่ยนสีเข้มขึ้นนะคะ เหล็กโดนความร้อนมันจะเข้มขึ้นเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจนะคะ เผาได้เลยนะคะ มันจะมีกลิ่นเหม็นออกมาเป็นกลิ่นพวกสารกันสนิมที่โรงงานเขาเคลือบงานออกมานะคะ มา เพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าเพิ่งเอาไปทำอาหารนะคะ ต้องเผาออกให้หมดก่อนอืม เหม็นมากเลยนะคะ น่าจะสักพักหนึ่งนะคะ เอาให้สีเขาเสมอกันเลยนะคะ นะคะ แล้วเพราะว่าตรงนี้เป็นเรื่องปกติที่เวลาที่เรานำ เอ่อ วัสดุที่เป็นเหล็กนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปทำอาหารเนี่ย พวกกระทะต่างๆที่ทำจากเหล็กนะคะ เราต้องเผาก่อนนะคะ แล้วเวลาที่เผาเนี่ย มันก็จะไม่ขาวเหมือนเดิมแล้ว มันก็จะดำแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ต้องตกใจเป็นเรื่องปกติค่ะ นะคะ ไม่ได้มีผลกัน แล้วก็เอียงใส่นะคะ เผาให้ดำๆให้เสมอกันนะคะ ทั้งใบเลยนะคะอืม เราจะสังเกตดูว่าพวกสารเคลือบต่างๆที่เคลือบที่หน้ากระทะมานะคะ สารกันสนิมนะคะ อ่า เขาจะระเหยออกมาเป็นควันแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเผาออกก่อนนะ ก่อนที่จะนำไปทำอาหารค่ะ นะคะ ไม่ต้องกลัวว่ากระทะเราจะดำนะคะ อืม เผาให้ทั่วๆ กระทะที่ทำจากเหล็กเนี่ย ถ้าเป็นกระทะเอามาทำอาหารนะคะ ส่วนใหญ่แล้วร้านอาหารตามสั่งหรือว่าเชฟมืออาชีพนะคะ เขาจะเลือกใช้เป็นกระทะเหล็กนะคะ เพราะว่าด้วยความที่เป็นกระทะเหล็กมันจะมีเสน่ห์ตรงที่ทำให้อาหารมีกลิ่นหอมนะคะ อย่างเช่นเอาไปทำผัดกะเพราหรือว่าเอาไปทำข้าวผัดเนี่ย ข้าวผัดจะหอมมากเลยนะคะ จะมีเสน่ห์ของความที่ทำอาหารจากกระทะชนิดนี้นะคะ เผาไปเลยค่ะนะคะ เผาให้ทั่วๆ อืม หลังจากที่เผามาสักพักหนึ่งนะคะ สีเขาก็จะดำเมี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เผาดำๆเลยจ้ะ เผาจนกว่าจะหายเหม็นแล้วก็จนกว่าควันหน้ากระทะจะหมดไปนะคะ ให้สารเคลือบมันหมดนะคะ อ่ะ สักพักแล้วนะคะ พี่อ้อมรู้สึกว่ามันดำทั่วแล้วนะคะ ต่อไปจะปิดไฟลงนะคะ แล้วก็เอาไปล้างหนึ่งรอบนะคะ แล้วเราจะมาเผาอีก อีกรอบที่สองนะคะ เอาไปล้างก่อนนะ เอาไปล้างก่อน ล้างก่อนนะคะ ล้างเอาสิ่งสกปรกออกก่อน แล้วเราจะไปเผาอีกหนึ่งรอบนะ มา พี่อ้อมล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ล้างใส่สไลด์เหมือนล้างจานนั่นแหละนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาไปเผาอีกหนึ่งรอบนะคะ มา เราจะเผา เผารอบที่สองนะคะ เผารอบสองแล้วก็จะสามารถนำไปทำอาหารได้แล้วนะคะ เริ่มเอาไปใช้งานได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือในครั้งแรกนะคะ ก่อนที่เราจะใช้งานนะคะ ให้เผาตามวิธีนี้ก่อนนะคะ สำหรับกระทะเหล็กนะคะ ถ้าสนใจสินค้านะคะ ทางร้านมีจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะคะ สำหรับคนที่สนใจกระทะเหล็กนะคะ เราไม่ใช่เชฟ เราไม่ใช่ร้านอาหาร เราก็สามารถเลือกกระทะประเภทนี้เอาไว้ทำอาหารทานในครอบครัวได้เลยนะคะมันต้องมีข้อดี เพราะว่าไม่งั้นมืออาชีพเนี่ยจะไม่เลือกใช้กระทะประเภทนี้แน่นอนนะคะ ราคาหลักร้อยค่ะ ราคาไม่ได้สูงนะคะ เผาเหมือนเดิมค่ะ อ่ะ เราจะสังเกตดูว่าพอจาก เราเผา ครั้งที่สองนะคะ กระทะเขาจะไม่ไม่มีควันเหมือนกับการเผาครั้งแรกนะคะ เพราะว่าเอ่อครั้งแรกเนี่ยได้เผาไหม้สารเคลือบที่หน้า กระทะเนี่ยที่โรงงานเคลือบมามันมันออกไปหมดแล้วนะคะ พวกกลิ่นเหม็นแล้วก็ควันต่างๆมันจะไม่มีแล้วนะคะ อ่ะ ในรอบนี้ก็เริ่มปลอดสารแล้วนะคะ ถึงจะ นำไปทำอาหารได้นะคะสำหรับกระทะเหล็กของเรานะคะ ตัวนี้เบอร์สิบหกนะคะ เบอร์สิบหกกำลังดีนะคะ ไม่ถือว่าหนักมากสามารถ ถือได้นะคะ นี่เบอร์สิบหกนะ กระทะเหล็ก นะคะ เผามาสักประมาณห้านาทีแล้วนะคะ พี่อ้อมคิดว่าพอแล้วนะสำหรับรอบสองนะคะ ไม่มีควันแล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วนะคะ เราจะปิดไฟ นะคะปิดไฟแล้วทีนี้พี่อ้อมจะเอาน้ำมันใส่นะคะ น้ำมันที่ทำอาหารในบ้านนะคะ เอาน้ำมันเคลือบ นะคะ ควันจากน้ำมัน เอาน้ำมันเคลือบไว้ พอแล้วนะคะ น้ำมันที่เหลือเราก็เททิ้ง เสร็จเรียบร้อยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนี้เราก็สามารถเริ่มใช้งานได้แล้วนะคะ ใช้ทำอาหารทอดไข่นะคะ ผัดกะเพราก็ผัดได้ทั้งหมดนะคะ ยิ่งใช้ยิ่งเงานะคะ เขาจะดำแบบนี้แหละนะคะ เป็นเรื่องปกติของกระทะเหล็กนะคะ อ่ะ ฝากเทคนิคไว้แค่นี้นะคะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ